ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงพระอรหันต์นะครับว่าพระอรหันต์เนี่ยสามารถที่จะละสังโยชน์ได้กี่ข้อนะครับที่เราพูดมาทั้งหมดตั้งแต่พระอริยบุคคลพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีที่นี้มาถึง รอบของพระอรหันต์บ้างว่าสามารถที่จะละสังโยชน์ได้เท่าไหร่นะครับสังโยชน์ก็มีอยู่สิบ สิบข้อนะครับสิบประการด้วยกันก็จะเป็นแบ่งเป็นสองช่วงนะครับก็คือโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าข้อนะครับแล้วก็อุทธัมภาคิยสังโยชน์นะครับอีกห้าข้อรวมเป็นสิบข้อพระอรหันต์ละอะไรได้บ้างนะครับแน่ๆเลยก็คือหนึ่งพระอรหันต์เนี่ยละโอรัมภาคิยสังโยชน์คือสังโยชน์เบื้องต่ำห้าข้อแรกได้นั่นก็คืออะไรบ้างครับหนึ่งก็คือศีลสักกายทิฏฐินะครับสอง วิจิกิจฉาสามศีลพัตตปรามาสอันนี้สามข้อนะครับแล้วก็ละกามราคะเพิ่มเป็นข้อที่สี่ละ ปฏิฆะเพิ่มเป็นข้อที่ห้าก็ครบแล้วนะครับโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าข้อเท่ากับพระอนาคามีเป๊ะและก็สิ่งที่พระอรหันต์จะละ สังโยชน์เพิ่มเติมได้อีกห้าข้อก็คืออุทธัมภาคิยสังโยชน์อีกห้าข้อนั่นก็คือนะครับก็มีตั้งแต่ รูปราคะนะครับอรูปราคะมานะอุทธัจจะและก็อวิชชานะครับรูปราคะก็คือความพอใจในเรื่องของ รูปฌานนะครับแล้วก็อรูปราคะความพอใจเกี่ยวกับ เรื่องของอรูปฌานอรูปภพแล้วก็ต่อมานะครับมานะความสำคัญยังยังมีความสำคัญ ในเรื่องของความเป็นนั่นเป็นนี่อยู่เช่นความสำคัญในความ รู้สึกว่าได้บรรลุสิ่งนั้นได้ถึงขั้นนั้นขั้นนี้ก็ก็ยังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ก็คือมานะนะครับอย่างต่อมาก็คือ อุทธัจจะความฟุ้งของจิตก็ยังมีกระเพื่อมอยู่นะครับแล้วก็อันต่อมาอันที่ห้านะครับสุดท้าย ในในอุทธัมภาคยสังโยชน์สังโยชน์เบื้องสูงนะครับสุดท้ายก็คือสามารถที่จะ หมดสิ้นความสงสัยเรียกว่าอะไรรู้แจ้งเห็นจริงแบบเป็นเป็นพระอรหันต์ที่สามารถที่จะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้อันนี้ก็คือเป็นอวิชชานำมาซึ่งความหมดสิ้นของกิเลสนะครับ ถ้าหมดอวิชชาแล้วก็คือปัญญาตรัสรู้ปัญญาที่รู้แจ้งนะครับรู้แจ้งได้แบบด้วยอำนาจของ วิปัสสนาญาณนะครับด้วยการพิจารณาไตรลักษณ์ก็สามารถที่จะรู้แจ้งได้อันนี้ก็เป็นที่มาของการกำจัดอวิชชาให้หมดไปสรุปแล้วพระ อรหันต์นะครับสามารถที่จะละสังโยชน์สิบประการ ไล่เลยนะครับตั้งแต่หนึ่งนะครับ สักกายทิฏฐิสองวิจิกิจฉาสามศีลปตปรามาสสี่กามราคะห้าปฏิฆะหก รูปราคะเจ็ดอรูปราคะแปดมานะเก้าอุทธัจจะและสิบนะครับก็คืออวิชชาละได้ทั้งสิบข้อนี้ก็เป็นพระอรหันต์อย่างสมบูรณ์นะครับทีนี้ถ้าเราพูดถึงพระอรหันต์เนี่ยจริงๆแล้วพระอรหันต์เนี่ยต้องละ เอ่อนอกจากจะละ โอรัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์เบื้องต่ำห้าข้อได้แล้วนะครับก็ยังจะต้องละอีกห้าข้อคืออุทธัมภาคิยสังโยชน์อีกสิบข้ออีกห้าข้อนะครับขออภัยอีกห้าข้อได้นะครับและก็คนที่ผู้ที่จะละพระอริยบุคคลที่จะละโอรัมภาคิยสังอุทธัมภาคิยสังโยชน์ได้ห้าข้อก็คือพระอรหันต์เท่านั้นนะครับส่วนพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีก็เพียงอยู่ใน โอรัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์เบื้องต่ำห้าข้อนะครับอีกห้าข้อคืออุทธัมภาคิยสังโยชน์นะเป็นเรื่องของพระอรหันต์ล้วนๆเลยที่จะละได้นะครับวันนี้ก็นำเอาคุณธรรมหรือว่าการละสังโยชน์ของพระอรหันต์มาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับทราบนะครับก็ ทำความรู้จักและก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ